โอ้ยแรงมาก โอ้ ถึงแล้ว
น้องตาว วันนี้ไปเที่ยวไหนกันดีคะ
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำที่ไหนอะ สวนน้ำเหรอ งั้นก็ใส่ชุดว่ายน้ำก่อนนะ โอเคไหม โอเคไหม
ไปวิ่งมาใส่ไปวิ่งมา
โอเค
เอามา
โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปเล่นน้ำกัน
ไปเล่นน้ำกันเย้
<laughs> ไปสวนน้ำกัน อ๋อตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ หันหน้ามาค่ะอยู่ที่ไหนคะ
สวนน้ำ
สวนน้ำตอนนี้อยู่ที่ The Rabbit Water Park อยุธยาเย่เย่ก่อน
เย้
เย่ อ่ะพร้อมจะลุยสวนน้ำหรือยังคะ พร้อมไหมหันหน้ามา
พร้อม
พร้อมค่ะไป อ่ะโอเคเราซื้อ ตั๋วค่าเข้าแล้ววันนี้เรามาวันธรรมดานะคะผู้ใหญ่220น้องตาวเสีย200บาทเราก็จะได้ wristband แบบนี้มานะคะ แล้วก็จะมีค่า wristband เส้นละ100ก็จะได้กลับตอนคืนขากลับเนอะ อ่ะโอเค ใส่ wristband ก่อนอ่ะป้าป้าใส่น้องตาวใส่สีแดงของน้องตาวสีแดง อ่ะ เอาสแกนก่อนไหม โอเค เดี๋ยวไปใส่ข้างในก็ได้ อันนี้อ่ะ โอเค อ่ะป้า <laughs> อุ้ยเก่งๆในเข้าวินเหรอ อ่ะไปป้าป้าเปิด
ไปเลยไปเลย
ไปโกโก้ ไป ที่ไหนคะ ดีใจได้มาสวนอะไรคะ
สวนน้ำ
สวนน้ำโอ้โห
ไปลงน้ำได้
หัวนั่นเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นไหม
เย็น
ได้ตบเท้าตบเท้า เต่าเข้ามาเร็วเต่าเข้ามาเร็ว ว้าย ว้าย เต่าเข้าไปในอุโมงค์น้ำเร็ว นี่เร็ว เอามาเร็ว นี่เจอบันไดแล้วเราเจอบันไดแล้ว ไม่เราเดินขึ้นมาตรงนั้นเห็นมันมีน้ำพุ มาเร็ว ป๋าไปคนเดียวนะป๋าไปคนเดียวนะ ตรงน้ำเทกัน นี่เรามายืนตรงน้ำเทกัน นี่สไลเดอร์จิ๋วของเด็กมาเร็ว ไปพร้อมกันไปพร้อมป้าไปพร้อมป้า ตัวนะ ไป โอ้ถังน้ำใหญ่มันเทลงมาเบลเลย ตาปิงมาเลยลูก ตาปิงขึ้นไม่ได้หรอก มาเลย แรงไหม น้องเต้าน้องเต้าเรายืนรอน้ำให้มันตกลงมาก่อนไหม ไม่เอาเลยเนี่ย น้ำมันจะตกลงมาแล้ว ไม่เอาละ ไปลอดอุโมงค์น้ำกันโน่นเตา นี่เราไปลอดอุโมงค์น้ำกัน สุดยอดเลย เต้าเต้ามาดิ มาแล้ว <laughs> ปิดตาไหมลูก น้ำเข้าตาเหรอ <laughs> เอาตาปิดตาใหญ่เลยเอาน้ำกลัวน้ำเข้าตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว นี่มากับป๊าป๊าด้วย ลุยอุโมงค์น้ำกันเลย ดาว ช้าง ช้าง
ไปขึ้นได้เปล่า ขึ้นได้เปล่า
โอ้ยเก่งๆเก้าวินแล้วเนี่ย
ลงมาแน่ลงมาแน่
มาลงมาแล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ เย้ เจ้ายิ้มหน่อย น้องเจ้ายิ้มหน่อย
มาเลยดาว แม่จ๋า
จ้าอันนี้เช่าค่าเช่าชูชีพ45 บาท
โอเค ชูชีพน้อง ค่าเช่าชูชีพ45 บาทนะครับทุกคน
แล้วมันก็จะไปที่น้ำลึกนะมา
จะไปที่ไหนอะ
จะไปที่น้ำลึกอะ
ไปที่น้ำลึกมากๆเลยใช่ไหม ได้เลยเราไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่กับป๊าด้วยไหม
ไม่อะ
ทำไมอะ
ไม่
เอาดี
ไม่อย่าเสียงดัง
ดู
โอเคไป
นางแบบของเราโพสท่าถ่ายรูปอีกแล้ว
เต้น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 
ดาวเต้นหน่อยลูก น้องดาว ตึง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 
อ่ะบ๊ายบาย
ฝักบัวอาบน้ำเป็นตัวโจ๊กเกอร์เลยอ่ะ
เกอร์เหรอ
ใช่ถ้ากดตุ่มมันต้องออกมาแน่ๆ
ไม่
ออกมาจริงๆด้วย
ตกใจเลย
โอ้ยน้องดาวเรากำลังจะไปผจญภัยกันในอุโมงค์น้ำแล้วเราดูดิ นี่ไปกันเลย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อันแรกโดนน้ำหล่นใส่หัวเลย โอ้ยมีน้ำพุที่พื้น น้ำพุที่พื้นด้วยเราเหยียบนี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยมีน้ำอยู่ข้างๆ โอ้ย มีใบพัดน้ำเราต้องลอดอุโมงค์น้ำไปนะน้องดาว ปิดตาไว้ปิดตาไว้ เอ้ยหลุดไปแล้ว โอ้ยมีน้ำพุที่พื้นอีกแล้ว ไปหนึ่งโล ไปเลยนะ โอ้มืดมากเลย
โอ้ย มันจะติดอยู่ในนี้ตลอด
มันติดอ่ะมันติดอ่ะ มันติดป๊าป๊า ไปเลยพี่เต้า ไป โอ้ติดอีกแล้วลูก ไป ติดอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันติดอ่ะ โอ้ นายยกมือขึ้นลูกยกมือขึ้น เอ้ย ถึงแล้ว เอ้ยกระดึบกระดึบมา กระดึบกระดึบมาจนพ้นเลยเดินไปหาคุณแม่เลยค่ะ ลองไหมลองดูดิ จับได้ไหม จับได้ไหมจับได้ไหม
ด้านนี้ก็เป็นบริการของกินนะคะ มาดูที่มีอะไรกิน ไข่นกกระทา ไก่ทอดด้วย ข้าวหน้าไก่ ไก่ป๊อป
ข้าวยำไก่
อันนี้อะไร น้ำแข็งใส อันนู้นน่ะ อันนี้ผลไม้ ไก่ทอด
ส้มตำก็มี
ก๋วยเตี๋ยวก็มี ลูกชิ้น แล้วด้านนู้นก็จะเป็นบริการน้ำดื่มนะคะ
สีชมพู เอากี่อันเอาอันเดียวลงใช่ไหมนั่งลง
เดี๋ยวพักกินน้ำก่อนนะคะ
น้อง
พักกินน้ำโค้กก่อน
ตาบอกว่าน้องตาจะเทโค้กเอง
หรอโอเค
คุณผู้ชมคอยดูนะครับ
ค่ะจ้า
จะเทเองเลย
ก็ป๊าป๊าจับนี้หน่อย แล้ว ลูกอ่ะ ดูก่อนเลย เติมพลัง พักก่อนเนาะ โอเค เป็นไง นิ้วอะไร นิ้วอะไร นิ้วโป้ โอ้โห ดูสิ
แม่จะไม่หลอดมันแข็งอ่ะ
หลอดเป็นกระดาษลูก หลอดเป็นกระดาษ แม่ขึ้นแบบนึง ฮอทดอกค่ะ เติมพลังก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะฮอทดอกอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อย แมวเหมียวแมวเหมียว
ป๊าป๊าขึ้นมาคนเดียวนี่น้องเต่าขึ้นมาคนเดียวมีอุโมงค์หลายอันเลยจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูไม่รู้จะเล่นอันไหนดี อันนี้ดีกว่า ดูน่ากลัวน้อยสุด ลองดูกันนะครับคุณผู้ชม โอ้ แรงมากโอ้ ถึงแล้ว ไปเลย โอ้แรงมากเลยคุณผู้ชม โอ้โหเลี้ยวแรงมาก สุดยอดอ่ะ โอ้มีปาร์ตี้โฟม อ้าวอะไรเนี่ยลูก ปาร์ตี้โฟมเหรอ มาแล้วจะมาแล้วแม่จะมาแล้ว เต็มเต็มเลย โอ้ยเต็มเต็มเลยจ้า
กำลังเป่านกหวีด
เป็นไงลูกเป็นไงบ้าง
แรง แรงมากเลย
<laughs> แรงไหมแม่
แรง
ป้าดูที่นี้มันมีลูกนิก
เอาไว้เป่าเวลาจมน้ำค่ะ น้องวีในเสื้อชูชีพเขาเอาไว้เป่าเวลาจมน้ำนะ
เมื่อกี้แรงไหมกำลังเป่านกหวีดพอดีเลย
<laughs>
น้องตาวันนี้สนุกไหมคะ สนุก ยังไงก็อย่าลืมมานะคะที่ The Rabbit Water Park อยุธยาใช่ไหมคะ วันนี้น้องตาวกลับแล้วใช่ไหมกลับบ้านยัง ยังอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามให้น้องตาวด้วยนะคะอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย